ชมพี่น้อง มาชมแมวอยากกินกาแฟพี่น้อง เอสเปรสโซ่ มา <laughs> คนอีหยังมาสร้างเป็นตาซังแท้ มานี่ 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 นี่ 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 ไม่เอา มาเซลฟี่กัน ปิ้ว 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 โอ้ย นี่ จะคิวฟี่หน่อยนะคะ เอาจุกู เอาจุกู พุ่น พุ่น เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งท่านี่ เบิ่งท่า ท่าบ่อยากให้อุ้ม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวยังแหงนขึ้นไปเทิงปานนั้น อ่ะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ของน้องมะมุก จุกรู จุกรู หนูหายเจ็บแล้ว แผลหนูหายวันเดียว จุกรู เบิ่งแหงนเบิ่งหน้าเฮ็ดหยัง คือบ่เบิ่งแม่แม่ทางหน้าพุ้น จุกรู หวัดดีค่ะ ต้องเอาขาล็อกไว้เลยบ่ซั่น <laughs> คนอะไรวะ แมวอะไรวะ อายกล้องก็เป็นพี่น้อง อาย เออ เออ เห็นความคูณบ่ ลงมา ลงมา ลงไม่ลง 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 โตน โตนจุด นั่น ไปแล้ว ความคูณคัก โอ้ย เฮ็ดไปทั่ว มานี่ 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 มาดูหน้าก่อน เออ เซาเจ็บแล้วแม่นบ่ขานะคุณแม่ เนี่ย พี่น้องข้าง นี่ นี่ นี่พี่ <laughs> อย่ามาจับมือแม่ไปขูดนะ เดี๋ยวจะโดนตีนะคะ กีฬาคนหูคนดี ถืกเขาสั่งสอน <laughs> ถืกเขาสั่งสอนจนว่าเข็ดพี่น้อง บ่กล้าออกนอกบ้านมื้อวานนี่พี่น้อง อยู่แต่ในบ้าน เห็นคุณแม่ย่างออกย่างเข้า บ่ย่างนำเลยมื้อวานนี่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่สลอย ได้ยินแม่พูดอะไรจ๊ะ ได้ยินแม่พูดอะไรคะ ได้ยินแม่พูดเลยใช่ไหม แม่นินทาหนูเฮ็ดหยังแม่ หนูอายเด้แม่ หนูถืกกัดอะ <laughs> หนูโดนกัด หนูอายนะคะคุณแม่ <laughs> หนูอายนะคุณแม่ นินทาหนูให้แม่ๆ ฟังนะคุณแม่ <laughs> ชมพี่น้อง มาชมแมวอยากกินกาแฟพี่น้อง เอสเปรสโซ่ <laughs> กินไม่ได้ ไปแล้วพี่น้อง หนูอยากกิน ทำไมไม่ให้หนูกิน อ้าว ทำไมไม่กินล่ะ ก็ตั้งไว้ให้กินแล้วนี่ ช่วยไม่ได้ ไม่กินเอง มากลับมากินเร็ว มุก มา แม่จะป้อน เร็ว ด่วน แซ่บ อร่อย แซ่บ ทำเป็นเมิน เมื่อกี้ยังหิวอยู่เลย ของชอบของน้องมะมุกพี่น้อง แค่ได้ดมกลิ่นก็ยังดีพี่น้อง คุณแม่พาหนูกินกาแฟจนหนูติดแล้ว หนูชอบนั่งดมกลิ่น แค่ได้ดมกลิ่นหนูก็พอแล้วค่ะ หอม แทบจะไม่ง่วงเลยค่ะ วันๆ ค่ะ หอม เดี๋ยวหนูแย่งแม่กินนะ เอาไปไกลเลยนะ อย่าหาว่าหนูไม่เตือนนะ หนูกินหมดเลยนะ แซ่บนะ ก่อนหนูจะกินหนูต้องไปขี้ก่อนคุณแม่ เปิดประตูให้หนูไปขี้ก่อนคุณแม่ ได้จ้า